โต้ง ควง พลอยเฌอมาลย์ ดินเนอร์กับแก๊งไทเทเนียมถูกแซวคู่นี้ชัวร์แล้ว เพื่อนซี้ลีเดีย ศรัณย์รัชต์เพิ่งประกาศสถานะโสด ให้จนเกิดดราม่าเบาๆสำหรับนักแสดงสาว พลอยเฌอมาลย์ที่ตอนนี้กำลังถูกจับตาความสัมพันธ์กับแรปเปอร์หนุ่มโต้งทูพีหลังมีข่าวลือหนาหูทั้งคู่แอบซุ่มคบกันอยู่หรือเปล่า แถมช่วงนี้โต้ง พลอยยังตัวติดกันและมีภาพใกล้ชิดออกมาให้เห็นมากขึ้น ล่าสุดในติ๊กต็อกของวงไทเทเนียม ซึ่งคุณแม่ลูกแฝดนานาไรบีนาภรรยาของหนุ่มเวไทเทเนียมทำหน้าที่เป็นผู้ถ่ายคลิปบรรยากาศขณะแก๊งเพื่อนฮิปฮอปของสามีกำลังดินเนอร์ฉลองวันเกิดครบรอบ 23 ปีวงไทเทเนียม โดยสมาชิกในวงต่างชวนเพื่อนสนิทครอบครัวคนรักมาร่วมวงปาร์ตี้ด้วยกันอย่างอบอุ่น งานนี้นอกจากจะมีเพื่อนสาวอย่างเจนี่เทียนโพสุวรรณมาแจมด้วยแล้ว นานายังแกล้งแพนกล้องแบบเร็วๆ ไปที่คู่โต้งทูพีกับพลอยเฌอมาลย์ที่นั่งอยู่ใกล้กันพร้อมกับมีเสียงพูดแซวขึ้นว่า แพนมาคู่นี้หน่อยๆทำให้ทั้งคู่ต้องยกมือทำท่าสัญลักษณ์วงไทเทเนียมขึ้นมาปิดหน้าพร้อมกันจากนั้นนานาได้พูดแซวขึ้นมาอีกครั้ง ในจังหวะที่หนุ่มโต้งเดินออกจากโต๊ะอาหารไปว่า ใครไม่อยากเป็นข่าวออกจากวิดีโอนี้ไป ทำเอาเจนี่ถึงกับขำลั่นเลยทีเดียว ท่ามกลางแฟนๆที่ได้เห็นคลิปวิดีโอนี้ต่างเข้ามาคอมเมนต์ถึงคู่โต้งพลอยกันเป็นแถวอาทิพลอยโต้งชัวร์แล้ว ใช่ไหมคะเพื่อนเพื่อนแซวพี่ขันยังแซวเปิดตัวสักขนาดนี้ยินดีด้วยนะคะ เชียร์เลยค่ะคู่นี้พลอยโต้งทูพีกับพลอยสรุปจริง เชียร์พลอยโต้งน่ารักเหมาะสมกัน ไม่ทันแล้ว พี่พลอยเขารู้กันหมดแล้ว สรุปคอนเทนต์หรือจริงเชียร์กันใหญ่ แซวขนาดนี้มี something แหละ และอื่นๆ